สวัสดีค่ะแม่มาคนนี้ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่นิคมพัฒนานะคะ สาย สิบสาม ซอย เจ็ด นิคมพัฒนา จังหวัดระยองนะคะ พามารีวิวการตรวจบ้านนะคะ ก่อนโอนเนี่ยกับลูกค้า หลังจากที่เราปรับปรุงเสร็จนะคะ ก็ได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะ หลังนี้เรารีโนเวทตั้งใจให้เป็นสไตล์นอร์ดิกนะคะ ก็ได้ภาพออกมาตามด้านหลังนี้นะคะ ถ้าลูกค้าที่เคยดูรีวิวบ้านหลังนี้ตั้งแต่แรกเริ่มนะคะ จะเห็นได้ว่าบ้านหลังนี้พื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางวา เดิมๆเนี่ยต้นไม้แบบขึ้นรกเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็บ้านก็จะเป็นบ้านแบบว่าสภาพเดิมคือก่ออิฐธรรมดาไว้ไม่ได้ฉาบนะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านในก็คืออยู่แบบเป็นปูนธรรมดาไม่มีการทาสีปูกระเบื้องหรือฉาบแต่อย่างใดนะคะ ทางเราก็มาดำเนินการนะคะ หลังนี้คือทำแบบ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าที่ได้บ้านหลังนี้ไปก็ยินดีด้วย คือบ้านเนี่ยเหมือนได้บ้านมือหนึ่งเลยนะคะ ใช้โครงสร้างเก่าเพียงแค่ฐานรากเท่านั้นนะคะ ทุกอย่างนี่คือทำใหม่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เริ่มตั้งแต่ด้านด้านหน้าของ ตัวบ้านนะคะ ย้ำว่าบ้านหลังนี้พื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางวาเต็ม สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวใหญ่ๆ จอดรถได้หลายคันมากๆนะคะ แล้วก็บริเวณพื้นที่เนี่ยทำเลที่ตั้งของบ้านเนี่ยเขาตั้งชิดด้านหลังนะคะ ทำให้พื้นที่ด้านหน้าเราเนี่ยใช้ประโยชน์ใช้สอยได้อย่างเต็มที่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันว่าเราได้ปรับปรุงจุดไหนของบ้านกันบ้าง แล้วบ้านที่เห็นหลังนี้นะคะ ถ้าเจ้าของเดิมมาเห็นนี่คือเข้าบ้านตัวเองที่แบบ หลังก่อนนะไม่ถูกแน่นอน เพราะว่ามันเปลี่ยนลุคไปเลยนะคะ ลุคนี้แบบว้าวมากจริงๆ สวยจริงๆนะคะ นี่ค่ะ ตัวบริเวณทางเข้าของบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะอยู่เชื่อมระหว่างสาย สิบสาม ซอย เจ็ด กับสาย สิบเอ็ด ซอย เจ็ด นะคะ เข้ามาก็จะเป็นถนนคอนกรีตกว้าง หก เมตรแบบนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่เราปรับปรุงรีโนเวทบ้านหลังนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่กำแพงค่ะ กำแพงบ้านทั้งสี่ด้านนี้นะคะ เดิมๆนะคะ บ้านไม่มีรั้วค่ะเราก็ทำรั้วให้นะคะ โดยรั้วเนี่ยเราก็แชร์ระหว่างเพื่อนบ้านนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเป็นที่ดินจัดล็อกนะคะ ล็อกละหนึ่งงาน เพราะฉะนั้นเขาจะขายที่ดินแบบไม่มีรั้วเป็นที่ดินเปล่า เพราะฉะนั้นเพื่อนบ้านแต่ละ หลังเนี่ยเขาก็จะทำรั้วสูงต่ำไม่เท่ากัน อย่างด้านขวามือก็เป็นการร่วมทุนระหว่างเพื่อนบ้าน ด้านขวามือนะคะ ขวามือเนี่ยเขาทำรั้วสูงประมาณ สองเมตรห้าสิบ เราก็ร่วมทุนกันนะคะ ส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยเจ้าของบ้านด้านซ้ายมือไม่ประสงค์จะทำกำแพง เราก็ลดระดับลงมาเป็นเลเวลนะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่งเมตรยี่สิบ แล้วก็สูงขึ้นไปเป็น หนึ่งเมตรห้าสิบ นะคะ ส่วนกำแพงด้านหลังมันก็เป็นการร่วมทุนกับพื้นที่ใกล้เคียงเช่นเดียวกันนะคะ ก็สูงถึง สาม เมตรเลยนะคะ กว้างมากแล้วก็เทคานลงด้านล่างนะคะ เพื่อป้องกันดินสไลด์ลงมา เพราะว่าพื้นที่เนี่ยเป็นเชิงเนินเขานะคะ ถ้าลูกค้าที่ชื่นชอบบริเวณนิคมพัฒนาจะรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าพื้นที่บริเวณนิคมพัฒนาเนี่ยเขาจะเป็นแบบว่าที่เนินสูงต่ำไม่เท่ากันนะคะ เป็นลาดลุ่มเขานะคะ เป็นเชิงเขาอ่อนๆเบาๆไม่สูงมากนะคะ เพราะฉะนั้นลักษณะที่ดินก็จะประมาณนี้ แล้วก็รั้วด้านหน้าเราก็ดีไซน์ตกแต่งให้ใหม่แบบนี้นะคะทำรั้วให้ใหม่เลยนะคะ บริเวณด้านหน้าพอเราเดินเข้าไปเนี่ยจะเป็นบานประตูนะคะกว้างหกเมตรเลยเลี้ยวรถสะดวกแน่นอนนะคะ แล้วเราก็เทปูน นี่ขาวสะอาดกว้างใหญ่อลังการเหมาะสมกับพื้นที่หนึ่งร้อยตารางวานะคะ เราเทปูนคอนกรีตให้ยาวไปถึงด้านหลังเลยค่ะ จอดรถได้กี่คันลูกค้ามาดูเองเลย คือมันกว้าง จอดกี่คันก็ได้นะคะ อัดใส่เข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็สไตล์ด้านหน้าบ้านเป็นสไตล์นอร์ดิกนะคะ ที่เห็นเป็นกลมๆตรงนั้นคือเดี๋ยวเราจะร้อยสายไฟมาด้านหน้านะคะ รอยย้ายเสาไฟให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตัวหลังคานะคะ เป็นหลังคาลอนนะคะ แล้วก็หลังคาโรงจอดรถเป็นหลังคาเมทัลชีตนะคะ ตัวโครงสร้างของบ้านเนี่ยเป็นอิฐบล็อกนะคะ ก่อฉาบเรียบร้อยนะคะ พื้นที่ด้านหน้าของตัวบ้านตรงนี้เราจะคงต้นไม้เดิมไว้นะคะ รู้สึกอันนี้จะเป็นประมาณต้นกะละเวกนะคะ แล้วก็เป็นต้นมะม่วงนะคะ คงไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ พื้นที่เหลือเยอะมาก ปลูกผักทำสวนแบบอลังการสบายใจกันเลยทีเดียวสำหรับเจ้าของบ้านคนใหม่นะคะ แล้วก็พื้นที่บริเวณด้านข้างบ้านเนี่ย อันนี้เป็นบริเวณด้านด้านซ้ายของตัวบ้านนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่ามีความกว้างขวางทั้งด้านซ้ายและด้านขวาพื้นที่เหลือเยอะมากๆ เพราะว่าพื้นที่นี้หนึ่งงานเต็มนะคะสามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะหนึ่งห้องครัวใหญ่ๆสไตล์นอร์ดิกแบบนี้เลยนะคะ ใส่กระจกให้ใหม่ทั้งหลังนะคะ กรอบอลูมิเนียมสีขาวกระจกสีเขียวนะคะ ตกแต่งลวดลายเป็นสไตล์นอร์ดิกค่ะ อันนี้เป็นบริเวณด้านข้างโรงจอดรถนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นส่วนของห้องครัวเปิดประตูเข้าห้องครัวด้านหลังได้เลยนะคะ มีบันไดขึ้นให้เล่นระดับแบบนี้นะคะ สวยงาม พื้นที่บริเวณหน้าบ้านเนี่ยค่ะ ใครมีลูกเล็กอะมาวิ่งเล่นกันแบบโอ้โหสนุกสนานมีความสุขแน่นอนนะคะ บนพื้นที่หนึ่งงานตรงนี้นะคะ สำหรับการออกกำลังกายก็ดีมากๆที่นี่อากาศดีนะคะ สามารถวิ่งออกกำลังกายจากรันเวย์ด้านขวามือตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นส่วนของ สวนสับปะรดนะคะ เป็นพื้นที่ว่างเราสามารถไปวิ่งออกกำลังกายได้เลยนะคะ อันนี้เป็นบริเวณด้านหน้านะคะ พื้นที่เราทำให้ใหม่เนี่ยก็จะเป็นพื้นแกรนิโต้นะคะ ใส่พื้นแกรนิโต้ให้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบสไตล์นอร์ดิกนะคะ มีโคมไฟส่องสว่างให้ด้วยนะคะ ด้านหน้าบ้านเวลากลางคืนเปิดไฟก็คือไฟจะส่องด้านบนด้านล่างสวยงามนะคะ มีมุ้งลวดให้ด้วยนะคะ ลูกค้าเปิดเข้ามาเราก็จะเจอกับห้องโถงส่วนที่หนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้วยความที่บ้านเป็นสไตล์นอร์ดิก เราก็เสริมความสวยงามว้าวๆแบบนี้เลยนะคะ ด้วยโคมไฟระย้าห้อยแบบนี้นะคะ หลังนี้ติดจองแล้วนะคะ วันนี้มาตรวจบ้านให้กับลูกค้าก่อนโอนนะคะ ย้ำว่าเป็นบ้านมือสองรีโนเวทใหม่นะคะ แต่หลังนี้คือทำไปแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ด้านในก็จะเป็นสีขาวออฟไวท์นะคะ ปูกระเบื้องใหม่เป็นแกรนิโต้นะคะ ประตูหน้าต่างกระจกเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหลังนะคะ ด้านซ้ายมือจะเป็นส่วนของห้องนอนที่หนึ่งนะคะ ด้านหน้าบ้านนะคะ ขนาดของห้องนอนก็อยู่ประมาณสามเมตรกว่านะคะ คูณสามเมตรกว่า เป็นขนาดห้องนอนมาตรฐานนะคะ ภายในก็จะเป็นฝ้าเรียบทั้งหลังนะคะ ฝ้าเรียบทั้งหลัง แล้วก็ใส่ไฟดาวไลน์ มีกระจกรอบแบบนี้นะคะ สามารถเปิดกระจกระบายอากาศได้เลยนะคะ ถัดไปจะเป็นห้องโถงส่วนที่สองนะคะ ก็จะมีช่องหน้าต่างด้านขวามือสองช่องแบบนี้นะคะ ตัวฝ้าก็จะเป็นโคมไฟดาวไลน์แบบนี้นะคะ แล้วก็มีไฟตรงกลางให้สองจุดนะคะ ฝ้าเป็นฝ้าหลุมนะคะ แล้วด้านหลังออกไปตรงนั้นก็จะเป็นส่วนของพื้นที่ห้องครัวนะคะ ด้านซ้ายมือตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนสองห้องนะคะ บ้านหลังนี้อยู่ที่สาย สิบสาม ซอย เจ็ด นิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะคะ ขนาดหนึ่งงานนะคะสามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนที่สองนะคะ ขนาดห้องกว้างใหญ่สามารถใส่ที่นอน หก ฟุต เตียง หก ฟุต ตู้สามบาน แล้วก็สตูแต่งตัวได้สบายๆ ไม่ แน่นห้องแน่นอนนะคะ ถัดไปเป็นห้องนอนที่สามนะคะ ขนาดห้องทั้งสามห้องเนี่ยเป็นขนาดห้องที่เท่ากัน เป็นขนาดห้องมาตรฐานนะคะ นี่ อันนี้เป็นห้องนอนที่สามนะคะแล้วก็ห้องนอนนี้พิเศษเลยคือจะมีห้องน้ำในตัวให้แบบนี้นะคะ มีห้องน้ำในตัวห้องน้ำเนี่ยทำใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ลูกค้า ทำให้ใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยหลังนี้เรียกได้ว่าแบบโอ้โหลูกค้าที่ได้บ้านไปนี่คือตัดสินใจอย่างรวดเร็วคุ้มมากๆค่ะ เพราะว่าเป็นบ้านมือสองที่เหมือนบ้านมือหนึ่งมากๆเลยนะคะ หลังนี้เราทำให้แบบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ที่เป็นของใหม่ทั้งหมด ปูกระเบื้องใหม่ชนฝ้าเลยนะคะ หลังนี้ทำห้องน้ำขึ้นมาใหม่ด้วยนะคะ วัสดุอุปกรณ์สุขภัณฑ์ต่างๆใหม่หมดเลยนะคะ ก็อันนี้เป็นส่วนของห้องครัวเปิดสามารถเปิดทะลุมายังห้องครัวได้เลยนะคะ เป็นส่วนของห้องครัวด้านหลังบ้าน แล้วก็ทำเคาน์เตอร์ปูกระเบื้องขึ้นให้เรียบร้อยสวยงามฝ้าเรียบทั้งหลังนะคะ แล้วก็มีส่วนของห้องน้ำห้องที่สองด้วยนะคะ นี่ปูกระเบื้องชนฝ้า ทุกห้องเลยนะคะ ห้องน้ำทั้งสองห้องเรานะคะ ปูกระเบื้องชนฝ้าแล้วก็สามารถ ใช้ได้ทั้งสองระบบคืออาบน้ำแล้วก็ มีโถส้วมให้นะคะ ทั้งสองห้องเหมือนกันนะคะ ปูกระเบื้องชนฝ้าฝ้าเรียบนะคะ สำหรับลูกค้าที่แบบ ได้บ้านหลังนี้ไปนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยก็คือ คนทำเองยังรู้สึกแบบเอ้ย ทำออกมาแล้วแบบสวยอะชอบอะ อันนี้พื้นก็เป็น พื้นแกรนิโตลายหินอ่อนนะคะ สวิตช์ไฟเนี่ยแน่นอนลูกค้าใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหลัง เดินสายเมนให้ใหม่ทั้งหลัง หลังคาก็ใหม่ ฝ้าก็ใหม่ สายไฟร้อยสายไฟให้ใหม่ทั้งหลัง เปลี่ยนหมดทั้งหลังนะคะ กำแพงนี่ก็ฉาบใหม่ พื้นกระเดื่องกระเบื้อง แกรนิโต้ก็ทำใหม่ เคาน์เตอร์นี่เราก็สร้างขึ้นมาใหม่ หน้าต่างอะไรนี่คือแบบใหม่หมดเลยค่ะ ใหม่มากๆ ยินดีกับลูกค้าด้วยจริงๆ ที่แบบตัดสินใจอย่างรวดเร็ว ตัดสินใจตั้งแต่บ้านทำได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีน้องเซลล์นะคะ พาลูกค้ามาแล้วลูกค้าเห็นบ้านก็คือชอบ ถูกใจจองก่อนเลยนะคะ หลังนี้ทางเราก็เลยไม่ไม่ได้เปิดขายนะคะ เพราะว่าลูกค้าจองตั้งแต่บ้านยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ แต่ตอนนั้นที่ลูกค้ามาก็คือเห็นเป็นรูปร่างแล้วว่าจะแบบกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำทำบ้านแบบไหนประมาณนี้นะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจบ้านนะคะ แล้วแบบ สนใจหลังที่เรายังไม่ได้ทำหรือยังทำไม่เสร็จอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาพูดคุยได้ว่าบ้านเนี่ยจะทำออกมาลักษณะรูปแบบไหนประมาณไหน หรือลูกค้าอยากได้บ้านหลังนี้ทำแบบนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เข้ามาพูดคุยติดต่อกันได้นะคะ ที่ ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง เจ็ด ศูนย์ หรือ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า หก เก้า สอง นะคะ ตอนนี้เรายืนอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ สามารถเดินรอบบ้านได้แล้ว ถ้าลูกค้าได้มาสัมผัสอากาศคือด้วยความที่บ้านเขาอยู่บนเนินนะคะ หลังบ้านเย็นหน้าบ้านก็เย็นอยู่บนบ้านแล้วคือแบบบ้านมันอยู่บนเนินนะคะ เวลาเรามองไปเนี่ยมันก็จะแบบสไลด์ทิ่มลงอย่างเงี้ยทำให้เรารู้สึกเหมือนเราอยู่บนแบบบนเขาอะค่ะ อันนี้เป็นบริเวณด้านหลังบ้านนะคะ สีภายนอกจะเป็นสีโทนเทาเข้มเทาอ่อนตัดด้วยสีขาวนะคะ ภายในของตัวบ้านจะเป็นสีขาวออฟไวท์นะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เรามีบ้านใหม่ๆเข้ามาให้ลูกค้าได้รับชมไว้เป็นข้อมูลหรือเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจนะคะ ว่าเราจะชอบบ้านแบบไหน อยากได้บ้านลักษณะแบบไหนกี่ห้องนอน กี่ห้องน้ำดี หรือบ้านควรตั้งอยู่จุดไหนที่สะดวกสำหรับลูกค้าแต่ละท่านนะคะ แต่ละท่านก็มีพื้นที่หรือโซนที่ชอบหรือรูปแบบบ้านที่ชอบไม่เหมือนกันนะคะ ก็ ลองรับชมการรีวิวดูนะคะ เพื่อเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการที่จะเลือกบ้านนะคะ หรือสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีความสนใจแล้วแต่ยังไม่มี ความรู้หรือยังไม่ทราบว่าจะต้องเริ่มต้นยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้ ทางเราให้คำปรึกษาในการวางแผนในการยื่นกู้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สำหรับหลังนี้นะคะก็ ขอแสดงความยินดีกับลูกค้าที่ตัดสินใจเลือกบ้านหลังนี้นะคะ วันนี้เรามาตรวจบ้านก่อนโอนให้กับลูกค้านะคะ ก็ยังมีจุดเล็กน้อยนะคะ ที่จะต้องเข้ามาปรับปรุงแก้ไขให้สำหรับลูกค้าที่เลือกบ้านหลังนี้นะคะ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง มีร่างกายที่สมบูรณ์นะคะ มีหน้าที่การงานที่เจริญก้าวหน้า มีการเงินที่ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ